สวัสดีครับ มาพบกับ ช่างน้อยพาเพลินคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดกับข้าวสู่พี่น้องกินคือเก่าเลยพี่น้องต้มปลาพี่น้อง ต้มปลาบู่ครับผมปลาบู่ปลาพี่อ้ายพี่น้อง ต้มปลาบู่ใส่ใบส้มป่อยครับผมใบส้มป่อย ครับพี่น้องมาเบิ่งกันพี่น้องว่าต้มปลาบู่นี่สิแซ่บส่ำใดพี่น้องมาเบิ่งกันเฮ็ดพี่น้องโอ้ปลาบู่แบบงามเลยพี่น้อง แบบงามครับไปชมกันพี่น้องไป นี่นะครับพี่น้องปลาบู่เฮาครับผม ปลาบู่ครับพี่น้อง เรียกว่าปลาบู บู บูครับพี่น้อง ครับ ปลาบู่ที่มาต้มส้มสู่พี่น้องกินครับผม ต้มส้มใส่ใบส้มป่อยครับพี่น้องใบส้มป่อยส้มอำลำดีครับพี่น้อง แล้วก็จะมาคั่วเกล็ดนะครับเนาะครับ คั่วเกล็ดแล้วก็มาสับ คั่วเกล็ดแล้วก็สับสับสับเป็นตอนเป็นตอนนะครับพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องเดี๋ยวไปติดตามชมครับพี่น้องว่าต้มส้มปลาบู่นี่สิแซ่บส่ำใดครับพี่น้องเพิ่นไปใส่ น้ำใส่รอบแล้วพี่น้องเอาโยนลงในหนองสาในหนองน้ำครับปลาที่เขาไปในหันครับผม ธรรมชาติครับนี่เป็นปลาธรรมชาติครับ ว่าเขาจะเป็นใส่รอบเรียกกบนะครับเพิ่นจะเอาเงียใส่ได้หั่นนะพี่น้องแล้วโยนลงไปในน้ำครับผมปลาบู่ก็ที่เขาไปกินเงียก็ที่ไปติดครับผมเขาเอิ้นว่าหยังก็บ่ฮู้กันครับพี่น้องนี่ครับพี่น้องปลาธรรมชาติครับเพิ่นเอามาฝากพ่อลุงครับพี่น้องเพิ่นไปใส่ได้เพิ่นเอามาฝากร้านครับพี่น้อง เพิ่นใส่น้ำอ่างน้ำห้วยครับผมเป็นปลาธรรมชาติขนาดแท้เลยครับปลาบู่ครับพี่น้องตัวมันใหญ่พี่น้องนะ มันเพิ่งหัวใจน้องพี่น้องใหญ่เขาใหญ่เนี่ยมัน ตัวนี้บน เก็บเครื่องรูปพี่น้องตัวนี้ตัวใหญ่ครับไปพี่น้องเดี๋ยวค่อยติดตามชมพี่น้องเด้อ ว่าต้มส้มปลาบู่นี่สิแซ่บส่ำใดครับพี่น้อง ต้มปลาบู่ใส่ใบผักส้มป่อยครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวจะติดตามชมกันครับพี่น้อง ครับพี่น้อง หลังจากที่เฮาคั่วแล้วนะครับเนาะได้ปลาบู่มาแล้วนะครับเนาะ เฮาก็เอามาลงเลยครับน้ำเดือดๆครับพี่น้องนี่ครับผม น้ำเดือดๆครับพี่น้องลงเลยครับพี่น้อง ครับผม ลงไปเลยครับพี่น้อง ต้มปลาบู่ครับผม เอาลงน้ำเดือดๆคือว่าหนึ่งมันจังสิบ่คาวนะครับพี่น้อง ใส่ใบส้มป่อยพี่น้องเห็นบ่ สีออกแดงๆเลยส้มป่อยครับมันสิส้มอำลำดีได้พี่น้องใบส้มป่อย ใบส้มป่อยเนี่ยเขาเจอมันเป็นสมุนไพรว่าซั่นเพิ่นว่าสมุนไพรผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอก สมุนไพรสิช่วยแต่ว่าระบบพวกช่วยขับโยสินะพี่น้อง อันเพิ่นว่าผู้เฒ่าเพิ่นว่ามันเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมนะพี่น้องมีหนามนะพี่น้องปัดเป่าสิ่งบ่ดีว่าซั่นเพิ่นว่าต้นไม้ต้นส้มป่อยครับพี่น้อง เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์พร้อมว่าซั่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอก ครับแล้วก็แซ่บที่พี่น้องสิส้มอำลำครับพี่น้อง แล้วส้มคล้ายๆไปส้มม่วงครับพี่น้องไปส้มม่วงครับผมคล้ายๆไปชะมวงครับผมคล้ายๆกันแต่ว่าตัวนี้สิส้มแซ่บกว่าครับพี่น้องสิส้ม ส้มคนละแบบครับพี่น้องสิแซ่บกว่าส้มม่วงอีกครับผมแต่ว่าก็แล้วแต่มักครับพี่น้องแต่ว่าสร้างน้อยว่านี่ใบส้มป่อยนี่แซ่บครับพี่น้องสิอำล่ำดีครับพี่น้องนี่ครับก็รอเวลาก็ว่าก็ให้สุกคักอย่าเอาสุกหลายสิเปื่อยครับพี่น้องก็ว่าขอให้สุกบ่ต้องให้มันเปื่อยพี่น้องเพราะเนื้อมันสิยุ่ยนะครับเอาแบบพอดีพอดีครับพี่น้องเฮาก็มาปรุงเลยครับพี่น้องก็ ปรุงก็คือเก่าเลยพี่น้องบ่มีหยังหลายก็ชูรสน้ำปลา นี่ล่ะพี่น้องแล้วก็รสดีนำคือว่ามันจังสิได้รสดีครับพี่น้อง รสจังสิดีจังซี่นะครับผมก็ปรุงตามใจชอบเลยครับพี่น้องบักพริกเฮาก็เอาบักพริกนี่ล่ะพี่น้อง เอาพริกแห้งเฮาเอาไปคั่วไว้ก่อนมันจังหอมเฮาบ่ต้องตำใส่พอตำใส่มันสิเผ็ดคักนะครับ เฮาคั่วแล้วเฮาก็เอามาต้มน้ำพร้อมน้ำเลยครับพี่น้องต้มไปพร้อมกันเลยหนึ่งมันจังสิหอม พริกขั่วเฮาคั่วก่อนเฮามาลงมันจังหอมนะพี่น้อง คันเฮาสิตำใส่มันสิเผ็ด แต่ว่าเฮาเอาลงสิก็เผ็ดคือกันแต่ว่าสิบ่เผ็ดหลายนะครับพี่น้องเฮาก็ตำแจ่วอีกต่างหากแยกไว้เลยพี่น้องครับ เด้พี่น้องอาหารอีสานบ้านเฮาต้มปลาบู่หรือว่าปลาพี่อ้ายครับพี่น้องบูนะครับปลาพี่อ้ายครับพี่น้อง ครับเดี๋ยวรอติดตามนะครับเด้อเดี๋ยวกินข้าวนำกันครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามว่าต้มปลาบู่นี่สิแซ่บส่ำใดครับพี่น้องรสชาติจะออกมาจั่งใดครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามครับผม หลังจากปลาไข่สุกแล้วเราก็มาปรุงเครื่องเลยครับพี่น้องใส่ปลาแดกข้างน้อยครับพี่น้องปลาแดกใส่กาว กะว่าพอดีพอดีพอดีพี่น้องพอดีพี่บ่ต้องใส่หลายครับ แล้วก็น้ำปลาแล้วก็ซิมน้ำค่อยเติมเอาครับมันสิลวง เหยาะใส่จักหน่อยครับพี่น้อง กะเอานะครับผมครับพอดีเราก็ซิมเบิ่งพอดีเราก็ต้องเติมใหม่ครับอันนี้ชูรสครับพี่น้องใส่หลายแซ่บหลายครับพี่น้องผงนัวครับผมใส่หลายแซ่บหลายครับผม แต่ตะมักนะครับเด้อใส่หลายแซ่บหลาย ต้มปลาบู่ปลาธรรมชาติหอมนี่รสดีจักหน่อยครับผมมันสิให้มีรสชาติล้ำๆจักหน่อยครับผม รสดีจักหน่อยครับผมพอตอนนี้นะครับพี่น้องรอเวลาก่อนพี่น้องรอเวลาครับผม รอเวลาปลาให้มันเปื่อยจักหน่อยก็บ่ต้องเอาให้มันเปื่อยคักเอาพอดีพอดีครับพี่น้อง ครับ ตาแซ่บครับพี่น้องนะปลาบู่ปลาธรรมชาติครับผม ครับเดี๋ยวจะมากินนำกันนะพี่น้องเด้อ ครับพี่น้องเฮาก็มาเบิ่งพี่น้องว่าพอแล้วบ่ครับพี่น้อง มันสิเปื่อยโพดครับผมเฮาก็มาเบิ่งเฮาก็ซักเบิ่งครับพี่น้อง ซักเบิ่งพอได้แล้วครับมันลงแน่แล้วครับพอได้แล้วเฮาก็ เอาเลยพี่น้องพอแล้วครับนี่มันสิเปื่อยโพด มันสิเละนะครับพอแล้วเฮาปิดแก๊สเลยครับพี่น้อง ปิดแก๊สเลยครับพี่น้องไปกินกันบัดนี้ครับหาถ้วยมาใส่บัดนี้ ตาแซ่บแล้วพี่น้อง ไปพี่น้องเดี๋ยวเอาไปกินกันพี่น้องปลาบู่ แบบแซ่บ จะซ้ำหน่อยซิมมันก่อนสินัวบ่ซิมก่อน สมอมลำดีครับพี่น้อง ไปพี่น้องไป นี่ครับพี่น้องปลาบู่ครับ หลังจากเขาต้มแล้วนะพี่น้อง สีสันเป็นตาแซ่บครับพี่น้องนะ เนี่ยเปื่อยพุยุอยู่ครับพี่น้อง ส้มอำลำดีครับผม แต่แจ่วคนแจ่วธรรมดาพี่น้องแจ่วพริกผงธรรมดาเฮานะครับ ครับพี่น้องกินข้าวกันเด้อครับเด้อพี่น้อง FC พี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่ครับผม พี่น้องเขามาเบิ่งใหม่พี่น้อง มักคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่างน้อยพาเพลินนำเลยนะครับเด้อครับต้มปลาพี่อ้ายพี่น้องบูครับผมปลาบู่ครับผม ครับ ครับมากินข้าวกันพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวกันพี่น้องปลาบู่พี่น้อง ตาแซ่บครับพี่น้องพี่น้อง นะครับเด้อ ครับ ขออนุญาตพี่น้องเด้อครับเด้อ ขออนุญาตพี่น้องกินซิมมันก่อนพี่น้อง อำลำดีครับพี่น้องเรื่องส้มอำลำดีครับ มาพี่น้องกินกันพี่น้อง ปลาบู่เป็นปลาเนื้ออ่อนครับผม เนื้ออ่อน มันแซ่บเลยพี่น้องปลาบู่ต้มส้มต้มยำก็แซ่บครับพี่น้องเดี๋ยวจะมาเอาไป ก้อยก็แซ่บกันนะครับก้อย ตัวใหญ่มากก้อยก็แซ่บด้วยกันครับพี่น้อง สุดยอดพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวกันครับผม กินข้าวกับช่างน้อยพาเพลินครับผม นี่ครับพี่น้อง ตัวนี้ไงครับผม เดี๋ยวพอดีครับ สุดยอดพี่น้อง นี่ครับพี่น้องนะ เนี่ยเปื่อยพุยุดีครับแต่ว่าอย่าเอาเปื่อยหลายเลยพี่น้องเอาแบบสุกพอดีก็ขอให้สุกแต่ว่าบ่เปื่อยนะครับมันจังบ่เละนะครับเนื้อมันมาได้พี่น้องเด้อ ครับมื้อนี้ก็ ช่างน้อยก็ที่ขอปิดคลิปไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อครับเด้อ ครับสิ่งใดช่างน้อยเว้าออกไปบ่ถูกหูพี่น้องบ่เข้าหูหรือว่าเว้าไปผิดแน่ก็ขอโทษขออภัยนะครับเด้อ พบกันคลิปหน้าครับผม มื้อนี้ก็ ถ้าแม่นมักคลิปนี้ก็ ฝาก FC แล้วก็ฝากพี่น้องที่เขามาเบิ่งใหม่ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ช่างน้อยพาเพลินนำเด้อครับเด้อครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแฮง ร่ำๆรวยๆนะครับเด้อสวัสดีครับพบกันคลิปหน้าครับผม